มาดูการ road trip ในญี่ปุ่นหน้าหนาวช่วงต้นปีที่ผ่านมากันนะคะ พื้นหิมะขาวโพลนแบบนี้เพราะว่าหิมะตกทั้งวันถนนลื่นมากต้องใช้ยางหิมะเท่านั้น และในภาพที่เห็นคือคามิโคจิช่วงหน้าหนาวหิมะตกแบบฉ่ำพูนมากแบบนี้นะคะ ถนนแบบนี้อันตรายมากๆต้องระวังนะคะ แต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาจะคอยมาเคลียร์ถนนให้ตลอดนะคะ อย่างในคลิปนี้จะเห็นว่าถนนไม่ได้ขาวเหมือนในคลิปก่อนหน้าแล้ว มันก็จะขับง่ายขึ้นแต่ยังไงมันก็ยังมีความลื่นอยู่เบรกแรงๆไม่ได้เลยนะคะ คนท้องถิ่นจะขับเร็วก็ปล่อยให้เขาขับไปนะคะ พอถึงตอนกลางคืนนะคะ ยิ่งหนักยิ่งมืดถนนก็ลื่นหิมะก็ตกไม่หยุดแบบนี้อันตรายมากๆ เพราะว่าไฮเวย์ปิดค่ะเลยต้องใช้ทางนี้ แต่พอถึงปลายทางเท่านั้นแหละทุกคนมันสวยมากอะ่ะ มันหายเหนื่อยอะ่ะ คือแบบคุ้มค่ากับการขับรถมามาก ๆนะคะ หมู่บ้านฮิดะก็หิมะตกฉ่ำสะใจ